วันนี้ผมจะเล่าประสบการณ์ได้เข้าคุกครั้งแรกนะทุกคนครับมีเรื่องนึงเว้ยทุกคนเอะใจมากๆเลยใครเอาเงินเข้าไปเนี่ยแม้แต่บาทเดียวเนี่ยสามารถติดคุกได้เลยสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะเล่าประสบการณ์ได้เข้าคุกครั้งแรกนะทุกคนครับมันเป็นประสบการณ์ตอนช่วงนั้นอ่ะผมอ่ะบวชอยู่แล้วเขาก็มีโครงการโครงการหนึ่งไว้ทุกคนที่ไปสอนคนที่อยู่ในคุกเนี่ยอยู่ในเรือนจำนั่งสมาธิเออตอนนั้นผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรทุกคนเว้ยเราก็ อยู่ดีๆเขาก็ประกาศชื่อผมให้ไปด้วยกังวลใจอยู่นิดนึงว่าเราเนี่ยจะโดนอะไรหรือเปล่าเพราะเราไม่เคยไปเรือนจำหรือคุกมาก่อนเว้ยทุกคนเราไม่เคยไปยุ่งตรงนั้นเลยก็แบบคิดในใจว่าถ้าเกิดเราเข้าไปแล้วจะโดนตีหัวหรือเปล่านะเออหรือว่าเขาจะมาทำร้ายเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่ผมเป็นพระอยู่ไงตอนนั้นผมเป็นพระอยู่ <laughs> เราก็คิดคิดไปเรื่อยเราคิดไปเรื่อยเองไงแต่เขาบอกว่าข้างในก็ไม่มีอะไรหรอกแต่ผมก็ไม่เชื่อนะพอเขาประกาศเสร็จไหมทุกคนเราอีกวันหนึ่งเราก็นั่งรถกันไปเลยเพราะว่าพระเนี่ยไม่สามารถขับรถได้นะเราก็นั่งรถกันไปเลยจากต่างจังหวัดเนี่ยนครนายเอ้ยสระบุรีปุ๊บเข้ามากรุงเทพ แต่ผมจำไม่ได้ว่าที่เรือนจำนั้นนะเป็นเรือนจำที่ไหนเราก็นั่งรถกันมามีพระกับมีผมหนึ่งเราสองมีอยู่สามเขาเรียกว่าสามรูปหรือสามสามรูปพระสามรูปรวมผมด้วยนะตอนนั้นผมรวมรวมผมด้วยสามรูปนั่งกันมารถคันคันหนึ่งก่อนพอถึงที่ปุ๊บก็จะมีพระหลายๆรูปมารวมประมาณสิบมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะสิบรูปรวมกันจากหลายที่แหละก็จากหลายคันด้วยรวมกันเราก็นั่งรอเวลาทุกคนนั่งรอเวลาเพื่อจะเข้าไปในเรือนจำอู้แต่เรือนจำใหญ่มากทุกคนข้างในใหญ่มากแล้วก็ประตูจะเป็นประตูเหล็กเลยทุกคนครับ เราจะได้เข้าแค่ประตูเล็กๆตรงนี้นี่แต่ประตูใหญ่นะแล้วเขาแค่ประตูเล็กตรงนี้เราก็เดินเข้าไปทุกคนครับแล้วก็ไปจอดรอกันแล้วจอดรอกันแยกฝั่งผู้ชายหญิงแยกฝั่งกันเลยแล้วก็ตรวจ ตรวจเช็ค เขาบอกว่าถ้าเกิดใครเอาเงินเข้าไปเนี่ยแม้แต่บาทเดียวเนี่ยบาทเดียวนะทุกคนสามารถติดคุกได้เลย ผมเนี่ยผมนี่ ไม่มีสักบาทครับไม่มีโทรศัพท์ไม่มีเลยเก็บทุกอย่างไว้ในรถเลยเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติอ่ะเขาอ่ะเอาเงินไปให้นักโทษอย่างเงี้ยมันมีความผิดไว้ทุกคนอืมเราก็ได้เดินเข้าไปทุกคนตรวจร่างกายเสร็จแล้วเดินเข้าไปปุ๊บแล้วก็ไปอยู่ประตูมันจะมีประตูสองชั้นประตูเหล็กก่อนชั้นหนึ่งปุ๊บปิดประตูเหล็กใหญ่ก่อนปึ้มแล้วก็เปิดประตูย่อยอีกทีหนึ่ง อ่าผมเนี่ยตอนนั้นน่ะเราได้ไปสอนนักโทษที่เรือนจำเขตใหม่เขตใหม่ที่สุดเลยเพิ่งสร้างมาเสร็จเพิ่งสร้างเสร็จเลยเป็นเขตใหม่แล้วก็เดินเข้าไปปุ๊บจะมีสี่แยกตรงนี้สี่แยก นักโทษก็เดินกันเพี้ยนพล่านเลยเต็มเลยแหละก็เป็นสี่แยกตรงนี้เราเดินตรงมาปุ๊บแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเป็นเป็นเขตใหม่ไงถ้าเกิดอันนี้มันโซนของขกรรมหรือว่าทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเขตเก่าตรงนี้เราก็เดินเข้าไปเลี้ยวซ้ายปุ๊บแล้วก็ไปตรงเรือนจำใหม่โอ้ทุกคนกำแพงโคตรสูง คือระดับประมาณสักตึกประมาณสามชั้นได้อะสามชั้นใหญ่ๆเลยนะสูงมากสูงแบบหลายเมตรอะก็คือไม่มีสามารถกระโดดได้อะแล้วก็จะมีรั้วรั้วที่เป็นอ่าไฟฟ้ามั้งถ้าผมจำไม่ผิดมั้งรั้วไฟฟ้ามั้งกั้นอีกทีหนึ่งด้วยข้างในก็จะเป็นห้องขังไว้ทุกคนก็จะเป็นตึกแล้วก็จะเป็นห้องขังอีกทีนึงแล้วผมเนี่ยจะอยู่ข้างล่างกัน แปลกมากทุกคนเรือนจำข้างในเนี่ยเป็นสิ่งที่แปลกมากก็คือความสะอาดนี่ผมตก ตบมือให้เลยทุกคนแบบสะอาดมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกคนเขาอยู่รวมกันไงถ้าเกิดมีความสกปรกอ่ะมันจะทำให้การติดเชื้อง่ายขึ้นแล้วคนที่ป่วยอ่ะป่วยไวมันป่วยเร็วอ่ะเพราะว่ามันมีคนอยู่เยอะเรือนจำนี่สะอาดสะอาดที่หนึ่งเลยทุกคนพื้นนี่แบบเขาต้องถูให้ด้วยนะตอนนั้นผมไปเหยียบปุ๊บโหแบบพื้นแบบพื้นเรือนจำนี่สะอาดกิ๊บเลยอ่ะเราก็ได้ไปไว้ทุกคนแล้วก็นั่งตรงข้างหน้าเลยแล้วก็จะมีนักโทษอ๋อผมลืมบอกตอนนั้นผมจำได้เป็นนักโทษหญิงนะเป็นเรือนจำหญิงแต่ไม่ยังไม่เจอผู้ชายอ่ะ เราได้ไปหาผู้หญิงก่อนก็มีนักโทษนั่งกันเต็มเลยทุกคนครับประมาณร้อยกว่าคนมั้งหรือสองร้อยคนเนี่ยแหละอาจจะน้อยกว่าหรือมากกว่าเนี่ยประมาณนี้ก็นั่งกันเรียงเต็มเลยเรียงเป็นแถวเลยทุกคนคือนักโทษอ่ะเขาจะฝึกให้เหมือนแบบนักเรียนอ่ะคือแบบเรียงแถวปุ๊บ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 ต่อต่อต่อกันปุ๊บแล้วก็นั่งอันอย่างเงี้ยเออประมาณนี้เลยแล้วก็เรียงแถวมันเป็นแบบระเบียบอะระเบียบมากแล้วก็ต้องเชื่อฟังผู้คุมด้วยทุกคนครับเออ เขาฝึกกันมาแบบนั้นจริงๆไว้ทุกคนให้เป็นระเบียบเพราะว่ามันจะได้คุมง่ายขึ้นแล้วก็ไปสอนไว้ทุกคนขอสอนเนี่ยจะมีคลาสอยู่สามคลาสงานนั่งสมาธินะมีสามคลาสคลาสแรกก็คือนั่งแล้วก็เดินจงกรมแล้วก็นั่งนั่นแหละเดินจงกรมแล้วก็นั่งไอ้คลาสแรกอ่ะพอคลาสแรกเสร็จปั๊บแล้วก็จะได้พักกลางวันแล้ว ไอ้ช่วงกลางวันนี้ผมแบบสุดยอดจริงทุกคนเขาก็ให้ให้ทานอาหารใช่ไหมกินอาหารนั่นแหละตามภาษาพระคือฉันเราก็กินอาหารกันไปปึ๊บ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 ตอนช่วงหนึ่งเขามีไอ้นี่มาเสิร์ฟด้วยทุกคนผมโคตรชอบเลยมันเป็นขนมสามชั้นขนมชั้น <laughs> ขนมชั้นแต่เป็นชั้นชาววังเว้ยทุกคนในคุกเนี่ยเขาไม่ได้ให้แค่คนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยอยู่อย่างเดียวนะแบบกินแล้วก็นอนกินแล้วนอนอย่างเดียวนะเว้ยทุกคนเขามีการฝึกฝึกทำอาหารมันเป็นการฝึกอาชีพพูดไม่ถูกแบบแต่อร่อยโคตรขนมชั้นที่เขาให้มาอร่อยมากคือผมยังติดใจตอนนี้ไม่หายเลยอยากกินอีกอ่ะมันไม่ได้หวานเกินไปแล้วมันก็ไม่ได้แข็งว่ามันเป็นขนมชั้นที่นุ่มมากแล้วก็รสชาติอร่อยอ่ะมันเป็นฝีมือแบบเหมือนชาววังอะไรเงี้ยคือเขาก็บอกว่ามันเป็นขนมชั้นชาววังสุดยอดจริงๆยังติดใจถึงทุกวันนี้เลยทุกคนอยากหาซื้อจริงๆว่ามีขายที่ไหนหรือเปล่าอร่อยมากขนมชั้นชาววังนะแล้วก็กินข้าวเสร็จฉันข้าวเสร็จนะตามภาษาพระฉันข้าวเสร็จปุ๊บแล้วก็มาขั้นที่สองต่อก็เหมือนเดิมทนนั่งสมาธิแล้วก็เดินเดินจงกรมแล้วก็นั่งสมาธิเราต้องเดินห่างๆนะเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงไงเราเป็นพระเราก็ต้องสำรวมด้วยพอหมดคลาสที่สองปุ๊บเข้าคลาสที่สามเนี่ยก็จะเป็นคลาสพิเศษของสำหรับวัดนั้นโดยเฉพาะแล้วแหละเราก็นั่งนั่งนั่งกันไปปุ๊บจนหมดคลาสทุกคนหมดคลาสแล้วก็นั่งคุยกันพระภาษาพระก็นั่งคุยกับคนในเรือนจำนั้นผมว่ามีมีเรื่องนึงเว้ยทุกคนเอะใจมากๆเลยคือเขาก็พระกันเนี่ยก็นั่งคุยกับทุกคนในเรือนจำเขาก็ถามว่าใครเข้ามาด้วยเหตุอะไรบ้างก็มีคนยกมือปุ๊บมีแค่หนึ่งคนเท่านั้นเองทุกคนที่เข้ามาด้วยการฆ่าคนแปลกมากแล้วนอกนั้นอ่ะผมว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะที่เข้ามาด้วยยาเสพติดเว้ยทุกคนโอ้โห ทำไมถึงเยอะมากแล้วก็แปลกใจอย่างหนึ่งก็คือเป็นวัยรุ่นซะส่วนเยอะด้วยทุกคนผมก็ลองสังเกตดูว่าเป็นวัยรุ่นเยอะมากแล้วก็คนที่มีอายุหรือประมาณสามสิบกว่าก็จะลดบางลงไปเรื่อยๆที่เข้ามานะเป็นนักโทษแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดนะทุกคนครับเพราะว่าเขาจัดแค่นักโทษชั้นดีเอามาให้เท่านั้นแต่นักโทษที่อยู่แบบเขาจะมีชั้นเลวมั้งอะไรเงี้ยแหละก็จะไม่ได้มาทุกคนเพราะว่ามันอันตรายแล้วก็ได้นั่งคุยกันไปทุกคนนั่งคุยนั่งคุยนั่งคุยกันปุ๊บนักโทษนี่สุดยอดจริงๆทุกคนเขาเอาเงินมาจากที่บ้านมั้งแบบว่าที่บ้านเขามาหาแล้วเขาเอาเงินมาฝากแล้วก็เอาเงินเนี่ยเงินตรงเนี้ยแหละจะเป็นคูปองหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละเอาไปซื้อของสาธารณูปโภคในนั้นได้เออแบบว่าขนมอะไรเงี้ยกินได้ด้วย <laughs> อันนี้คือเรื่องเรื่องที่ผมเพิ่งเอะใจเหมือนกันว่ามีด้วยมีด้วยแล้วเขาก็ซื้อของพวกเนี้ยแหละมาให้นี่มาให้กับพระเออมาแบบทำบุญตักบาตรเขาเรียกว่าตักบาตรทำบุญตักบาตรนี่เลยเจ๋งอ่ะข้างข้างในเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่แย่เว้ยทุกคนผมบอกเลยเขาไม่ได้เป็นคนที่แย่คือเขาแค่อาจจะหลงผิดในบางอย่างเท่านั้นเองแปลกเหลือเกินว่าความคิดข้างนอกของผมนะคิดว่าเรือนจำแบบจะดูโหดๆแบบเดินเข้ามาแบบ โยกมาเลยทุกคนผู้หญิงโยกมาเลยอะไรเงี้ยแบบสักเต็มตัวอะไรเงี้ยไม่ใช่เว้ยทุกคนกับแบบว่าเจอคนแบบเออพนมมือไหว้แล้วแบบคือดีดีมากจริงๆสำหรับคลิปนี้นะเว้ยผมบอกเลยว่าผมเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่โคตรดีทุกคนแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่แปลกมากสำหรับที่ได้ไปเรือนจำเป็นครั้งแรกนะทุกคนมันเป็นประสบการณ์ที่แบบหาที่ไหนไม่ค่อยได้อะทุกคนใครน้อยคนมากที่ได้เข้าเรือนจำนะมันต้องมีความผิดแหละถึงจะเข้าเรือนจำอะหรือว่าจะเป็นนักร้องนักร้องก็เอาไปแสดงโชว์ใช่ไหมตลกก็อย่างพี่โนดมอะไปโชว์ตลกอย่างเงี้ยเพื่อผ่อนคลายนักโทษอย่างเงี้ยเออแต่อันนี้ผมไปเข้าไปสอนนั่งสมาธินะทุกคนแบบตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมเข้าไปนะเว้ยทุกคนหัวเนี่ยผมเนี่ยก็มีความตื่นเต้นแหละเราก็กลัวแต่เขาก็บอกว่ามันไม่มีอะไรหรอกจนเข้าไปถึงปุ๊บถึงได้รู้ว่าเออมันก็ไม่มีอะไรจริงๆเว้ยทุกคนมันก็ดีแล้วเขาก็ฝึกอาชีพให้กับคนที่อยู่ในเรือนจำด้วยไม่ให้แค่ว่ากินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนอย่างเดียวนะทุกคนสุดท้ายไว้ทุกคนไอ้โทษของมันน่ะเยอะนะเว้ยยาเสพติดเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เข้าไปในคุกเนี่ยเยอะมากเป็นยาเสพติดล้วนๆเลยส่วนฆาตฆาตกรรมหรือว่าฆ่าคนตายเงี้ยมันเป็นส่วนน้อยคนที่พวกลักขโมยก็มีทุกคนแต่ก็ส่วนน้อยกว่ายาเสพติดเยอะเลยนี่คือประสบการณ์ที่ผมเนี่ยได้เข้าไปในเรือนจำครั้งแรกในชีวิตแล้วก็ออกมาด้วยความดีใจทุกคนเออคือเราได้สอนแล้วก็ได้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนคนในเรือนจำอ่ะมันไม่ได้แย่อย่างที่คิดเว้ยเขาอาจจะแค่หลงผิดในบางช่วงเท่านั้นสำหรับคลิปเนี่ยถ้าเกิดใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Jiranon ด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นยังไงเนี่ยไว้ติดตามกันล่ะสำหรับคลิปเนี่ยไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม